และหนึ่งในโรงพยาบาลแนวหน้าของประเทศไทยนะคะ อย่างโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้มีแผนการดำเนินงานอย่างไรบ้างติดตามกันค่ะ
โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เป็นสถาบันทางการแพทย์ที่มีคุณภาพมาตรฐานในระดับสากลของคนไทย ซึ่งดำเนินการเข้าสู่ปีที่ สี่สิบสอง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล่าสุดเภสัชกรหญิงอาทิรัตน์จารุกิจพิพัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เป็นประธานแถลงข่าวแสดงวิสัยทัศน์และทิศทางการแพทย์แห่งอนาคตของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์นายแพทย์ทวีสินตันประยูรประธานปฏิบัติการด้านการแพทย์โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์
เราคิดว่าเราเป็น quaternary care คือยกระดับของเราขึ้นจาก tertiary ขึ้นเป็น quaternary คำว่า quaternary care ภาษาไทยคือจตุตถภูมิเนี่ยมันจะมีเสริม tertiary ในด้านของการนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้ในการดูแลผู้ป่วยนะคะซึ่งจะทำให้ คุณภาพแล้วก็ความปลอดภัยของผู้ป่วยเนี่ย ดีขึ้นนะคะเราช่วยเหลือโรงพยาบาล Network Hospital ของเราที่วันนี้เรามีอยู่ถึงเจ็ดสิบโรงพยาบาลนะคะถ้าหากโรงพยาบาลไหนไม่สามารถที่จะ รักษาผู้ป่วยหรือเกินกำลังเนี่ยเรายินดีที่จะรับการส่งต่อผู้ป่วยหลังจากที่เราดูแลผู้ป่วยแล้วก็ส่งกลับต้องบอกว่าเราไม่เคย ให้การ์ดเราตกนะคะเรายังคง มุ่งเน้นในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ
แพทย์จะมีส่วนในการที่จะเป็นผู้นำ ในการนำนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาใช้ในองค์กรนะครับ การที่มีทีมเวิร์กที่แข็งแกร่งเนี่ยเป็นจุดแข็งของเราที่จะทำให้รักษาให้แพทย์อยู่กับเราได้นานๆและอยู่ได้ตลอดไป
ทั้งนี้โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ยังคงมุ่งมั่นที่จะยกระดับในการพัฒนาการรักษาที่ดีเป็นมาตรฐานรวมถึงการศึกษาพัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์เพื่อการดูแลสุขภาพครอบคลุมทุกมิติโดยคำนึงความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นสำคัญตลอดไป
ช่วงนี้